โอโทดัสเป็นสกุลของฉลามกลุ่มแมคเคอเรลที่สูญพันธุ์จากโลกนี้ไปแล้วนะครับ มีชีวิตอยู่ในสมัยพาลีโอซีนจนถึงไพลโอซีนหรือว่าประมาณ หกสิบหกถึง สองจุดห้า ล้านปีก่อน ถือว่าใช้ชีวิตอยู่บนโลกนี้นานมากนะครับ โดยชื่อโอโทดัสมาจากภาษากรีกโบราณ คำว่าออสมีความหมายว่าหูนะครับ โอดัสมีความหมายว่าฟัน ดังนั้นคำว่าโอโทดัสจึงมีความหมายว่าฟันที่มีลักษณะคล้ายกันกับใบหูนั่นเอง ซึ่งถ้าเราดูจากภาพจะเห็นว่าฟันของฉลามสกุลนี้มีลักษณะโค้งเหมือนกันกับหูของมนุษย์นะครับ ส่วน mackerel shark เป็นคำที่ใช้เรียกกลุ่มของฉลามที่อยู่ในอันดับแลมนิฟอร์มิส โดยลักษณะเฉพาะของฉลามกลุ่มนี้ก็คือมีครีบที่หลังสองครีบนะครับ ครีบที่ก้นหนึ่งมีร่องเหงือกห้าคู่ ไม่มีเยื่อหนังตานะครับ ส่วนปากจะยื่นออกไปที่ด้านหลัง สมาชิกเก่าแก่ที่สุดของกลุ่มก็คือพาลิโอคาคาริอัสนะครับที่เป็นฉลามขนาดเล็ก มีความยาวประมาณแค่หนึ่งเมตรเท่านั้น ฉลามในอันดับแลมนิฟอร์มิสปัจจุบันมีทั้งหมด สิบห้า สายพันธุ์ด้วยกัน เรารู้จักฉลามสกุลโอโทดัสจากฟันของมันเป็นส่วนใหญ่นะครับ โดยที่สัตว์พวกนี้เป็นสัตว์ประเภทปลากระดูกอ่อน ซึ่งชื่อก็บอกเราอยู่แล้วว่ากระดูกของพวกมันเป็นกระดูกอ่อนทั้งหมด ไม่มีเนื้อเยื่อกระดูกนะครับ กระดูกลักษณะนี้ก็เลยง่ายต่อการย่อยสลาย ทำให้มันหายไปก่อนจะเกิดกระบวนการกลายเป็นฟอสซิล ซึ่งทำให้เราไม่ค่อยจะพบซากของมันในปัจจุบันสักเท่าไหร่ วันนี้ผมเลือกฉลามโบราณสายพันธุ์ otodus megalodon ที่หลายคนรู้จักกันดีมาเล่าสู่กันฟังนะครับ โดยที่ข้อมูลทั้งหมดผมนำมาจากวิกิพีเดียและงานวิจัยของคุณชิมาดะเคนชูนะครับ ที่ถูกเผยแพร่อย่างเป็นทางการในปี สองพันสิบเก้า โดยงานวิจัยชิ้นนี้มีชื่อว่า The Size of the Megatooth Shark Otodus Megalodon Revisited นะครับ คำว่า Otodus เป็นสกุลของสัตว์ตัวนี้นะครับ ส่วน megalodon เป็นส่วนขยายสกุล โดยเมื่อนำมารวมกันแล้ว otodus megalodon จะกลายเป็นชื่อของสายพันธุ์สัตว์ตัวนี้ ซึ่งจากนี้ไปถ้าผมจะเรียกมันว่า otodus megalodon เนี่ย มันก็จะยาวเกินไปนะครับ ดังนั้นขอเรียกมันสั้นๆว่าเมกก็แล้วกัน เมกเป็นฉลามยุคนีโอจีนนะครับ มีชีวิตอยู่ในสมัยไมโอซีนจนถึงไพลโอซีนหรือว่าประมาณ ยี่สิบสามถึง สามจุดหก ล้านปีก่อน ชื่อของมันแปลว่าฟันที่มีขนาดใหญ่นะครับ ก่อนหน้านี้เราเข้าใจกันว่าพวกมันเป็นสายพันธุ์หนึ่งของฉลามขาว ซึ่งจากการศึกษาช่วงหลังพบว่าเมกเป็นฉลามโบราณที่วิวัฒนาการแยกออกจากกันนะครับ โดยจัดให้อยู่ในอันดับแลมนิฟอร์มิสเหมือนกันแต่ว่ามาแยกกันที่วง เมกแยกออกไปเป็นวงโอโทดอนทีเดนะครับ ส่วนฉลามขาวแยกออกมาเป็นวงแลมนิเด ดังนั้นมีความเป็นไปได้ที่รูปร่างหน้าตาของพวกมันอาจจะไม่เหมือนกัน เพราะว่าฉลามในอันดับแลมนิฟอร์มิสหรือว่า mackerel shark เองก็มีรูปร่างที่แตกต่างกันออกไป เมกเป็นสัตว์ที่หลายคนรู้จักกันดีนะครับ เพราะว่ามีการนำไปเขียนเป็นนิยายด้วย นำมาสร้างเป็นหนังด้วยนะครับ เราจินตนาการกันว่ามันมีขนาดตัวที่ใหญ่มาก และสร้างความน่ากลัวให้กับคนที่พบเห็น โดยที่ก่อนหน้านี้ว่ากันว่าสัตว์ตัวนี้มีลำตัวยาว ยี่สิบถึงสามสิบ เมตร หนักเป็นร้อยตันเลยนะครับ ต่อมามีการศึกษาพัฒนาการของฟันและความสัมพันธ์เชิงปริมาณระหว่างความยาวและความสูงของฟันจากฉลามขาวในยุคปัจจุบันเรานี่แหละครับ ซึ่งผลที่ได้ก็คือเม็กจะมีความยาวประมาณ สิบสี่จุดสอง ถึง สิบห้าจุดสาม เมตรนะครับ โดยที่ขนาด สิบห้า เมตรขึ้นไปถือว่าหายากมาก ส่วนการคำนวณน้ำหนักนะครับ นักวิทยาศาสตร์นำอัตราเมตาบอลิซึมมาเทียบกับขนาดและความเร็วในการว่ายน้ำของฉลาม ทำให้ได้ค่าเฉลี่ยน้ำหนักของเม็กที่ สี่สิบแปด ตัน โดยที่ข้อมูลส่วนนี้ผมนำมาจากงานวิจัยของคุณชิมาดะเคนชูในปี สองพันสิบเก้า นะครับ ซึ่งเดี๋ยวเราจะมาดูกันอีกทีว่าที่ผ่านมามีการประเมินขนาดของมันไว้ที่เท่าไหร่กันบ้าง เม็กเป็นปลากระดูกอ่อนนะครับ ซึ่งหลังจากที่มันตายแล้วเนี่ย กระดูกจะย่อยสลายก่อนที่จะเกิดกระบวนการ fossilization ดังนั้นเราจึงพบกระดูกของมันน้อยมาก ส่วนสิ่งที่แข็งแรงที่สุดที่หลงเหลือมาจนถึงปัจจุบันก็คือฟันนั่นเอง ฟันของเม็กถูกพบกระจายในหลายพื้นที่ทั่วโลกนะครับ มีขนาดตั้งแต่ชิ้นเล็กๆไปจนถึงขนาดใหญ่ โดยข้อมูลที่ผมเจอเป็นข้อมูลจากเว็บ เอ ซี Animal นะครับ ข้อมูลนี้ถูกเผยแพร่เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม มกราคมปี สองพันยี่สิบสาม นี่เอง เนื้อหาคือมีการค้นพบฟันของฉลามที่มีขนาดใหญ่ที่สุดเท่าที่เคยเจอมานะครับ ปกติแล้วฟันของเม็กจะมีค่าเฉลี่ยความสูงอยู่ที่ สิบแปด เซนติเมตร แต่ว่าฟันชิ้นนี้มีขนาดความสูงวัดได้ที่ สิบแปดจุดเก้า เซนติเมตรนะครับ ซึ่งฟันชิ้นนี้พบในทะเลทรายโอคูคาเจประเทศเปรูนะครับ ทำให้มีการคาดการณ์กันว่าเม็กอาจจะมีขนาดตัวที่ยาวมากกว่าที่เราเข้าใจกัน ในยุคแรกนะครับ ผู้คนคิดว่าฟันของมันก็คือลิ้นที่กลายเป็นหินของงูหรือว่ามังกร ต่อมาในปี หนึ่งพันหกร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ นักธรรมชาติวิทยาชาวเดนมาร์กอธิบายไว้ว่ามันเป็นฟันของฉลาม โดยที่เขาอธิบายเรื่องนี้ไว้ในหนังสือ The Head of a Shark Dissected นั่นเอง ในปี หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบสาม นะครับ นักธรรมชาติวิทยาชาวสวิสตั้งชื่อให้กับมันว่าคาคาโลดอนเมกาโลดอน ซึ่งต่อมาในปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบสาม มีการตั้งสกุลใหม่ขึ้นมาอีกสกุลหนึ่งนั่นก็คือคาคาโลคริสนะครับ ยังไม่จบนะครับ ปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ ตั้งขึ้นมาใหม่อีกสกุลหนึ่งเป็นโพรคาคาโลดอน ซึ่งทั้งหมดนี้นักวิทยาศาสตร์อ้างอิงจากลักษณะของฟัน ฟันของสัตว์กลุ่มนี้สังเกตได้ง่ายนะครับ ผมเชื่อว่าหลายคนมองผ่านก็น่าจะรู้ ตัวของฟันมีลักษณะแบนนะครับ ดูรวมๆจะคล้ายกับรูปสามเหลี่ยม ถ้ามองเข้าไปใกล้ๆจะเห็นรอยหยักขนาดเล็กรอบฟัน ซึ่งคำว่าคาคาโลดอนเนี่ยเป็นภาษากรีกโบราณนะครับ มีความหมายว่าฟันที่มีรอยหยัก จากการศึกษาในปี สองพันสิบหก นะครับ นักวิทยาศาสตร์ส่วนใหญ่เห็นตรงกันนะครับว่าพวกมันเป็นสัตว์คนละสกุลกันกับฉลามขาว ดังนั้นพวกมันจึงไม่มีความเกี่ยวข้องกับสกุลคาคาโลดอนอีกต่อไป โดยที่สัตว์ตัวนี้วิวัฒนาการแยกไปอยู่ในสกุลโอโทดัสที่ปัจจุบันนี้สูญพันธุ์ไปจากโลกเรียบร้อยแล้ว สิ่งที่นักวิทยาศาสตร์ใช้แยกเม็กกับฉลามขาวออกจากกันก็คือลักษณะรอยหยักของฟันนะครับ ซึ่งฟันของเม็กจะมีรอยหยักที่ละเอียดมากกว่า โดยสัตว์ที่มีความใกล้เคียงกับฉลามขาวมากที่สุดก็คือฉลามมาโกฟันกว้างสกุลไอโซลุสที่สูญพันธุ์ไปแล้วเช่นกัน ส่วนนักวิทยาศาสตร์กลุ่มเดิมที่คิดว่าเม็กกับฉลามขาวเป็นสัตว์สายพันธุ์เดียวกันให้ความเห็นนะครับว่า เรื่องรอยหยักของฟันเป็นเรื่องที่เล็กน้อยและไม่ชัดเจนนะครับ เราไม่อาจจะนำมาเป็นข้อแตกต่างของสายพันธุ์ได้ ทีนี้เรามาดูขนาดของเม็กกันบ้างนะครับ เริ่มแรกทีเดียวในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้า เนี่ย คุณดีนจำลองกรามของมันขึ้นมาเพื่อจัดแสดงในพิพิธภัณฑ์นะครับ โดยเขามีการคำนวณกันว่าเม็กจะมีลำตัวยาวถึง สามสิบ เมตร ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสาม นะครับ แรนดัลผู้เชี่ยวชาญเรื่องปลาคำนวณจากความสูงของฟัน และประมาณขนาดตัวของมันอยู่ที่ สิบสาม เมตร ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสี่ นักชีววิทยาทางทะเลมีความเห็นว่าเม็กอาจจะยาว ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบห้า เมตร ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบหก นะครับ นักวิจัยฉลามเสนอความสัมพันธ์เชิงเส้นระหว่างความยาวของฉลามกับความสูงของฟันหน้า โดยอ้างอิงจากฉลามขาวเพศเมียยาว หก เมตรนะครับ เม็กจะมีความยาวที่ สิบหกจุดแปด เมตร ถ้าอ้างอิงจากฉลามขาวเพศเมียยาว เจ็ดจุดหนึ่ง เมตร เม็กจะมีความยาวที่สูงสุด ยี่สิบจุดสอง เมตรนะครับ ในปี สองพันสอง นะครับ นักวิจัยฉลามคลิฟฟอร์ดเสนอว่าความยาวทั้งหมดคิดเป็นสัดส่วนเทียบกับความกว้างของรากฟันหน้าด้านบนนะครับ โดยทุกๆหนึ่งเซนติเมตรเนี่ยของความยาวรากฟัน ฉลามจะมีความยาว หนึ่งจุดสี่ เมตร เมื่อคำนวณเบ็ดเสร็จแล้วเม็กจะมีขนาด สิบหกจุดห้า เมตรนะครับ ในปีเดียวกันคุณชิมาดะบอกว่าอัตราการเติบโตของฟันกับรากมันไม่แปรผันกันโดยตรงนะครับ มันไม่สมมาตรกัน ดังนั้นจะใช้วิธีคิดแบบนี้ไม่ได้นะครับ ในปี สองพันสิบเก้า นะครับ คุณชิมาดะทำการวิจัยเพื่อจะทบทวนขนาดของเม็กอีกครั้งหนึ่ง โดยครั้งแรกคำนวณจากตัวอย่าง เอ็น เอส เอ็ม พี วี หนึ่งเก้าแปดเก้าหก นะครับ ทำให้ประเมินว่ามันอาจจะมีความยาวที่ สิบสี่จุดสอง เมตร จากนั้นทำการคำนวณจากตัวอย่าง เอฟ เอ็ม เอ็น เอช พี เอฟ หนึ่งหนึ่งสามศูนย์หก ที่เป็นฟันที่มีขนาดสูงที่สุดนะครับ วัดได้ สิบหกจุดสอง เซนติเมตร ทำให้ประเมินขนาดของเม็กได้ที่ สิบห้าจุดสาม เมตร ดังนั้นนะครับ เม็กจากการศึกษาของคุณชิมาดะที่ผมนำงานวิจัยมาอ้างอิงเนี่ย จะมีขนาดตัวที่ยาว สิบสี่จุดสอง ถึง สิบห้าจุดสาม เมตร ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด จนถึง สองพันยี่สิบสอง ที่ผ่านมานะครับ นักวิจัย สาม คนที่นำโดยคุณวิกตอร์เปเรสจากมหาวิทยาลัยเซนต์แมรี่นะครับ เสนอให้มีการคำนวณจากฟันที่มีความสมบูรณ์มากกว่า พวกเขาจำลองสูตรขึ้นมาใหม่โดยเปรียบเทียบกับฉลามในปัจจุบันนะครับ เมื่อคำนวณออกมาแล้วนะครับ เม็กจะมีลำตัวยาวประมาณ ยี่สิบ เมตร บวกลบที่ สามจุดห้า เมตรนะครับ โดยงานวิจัยชิ้นนี้เผยแพร่เมื่อวันที่ หนึ่ง มีนาคม สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ ชื่อของ paper ชิ้นนี้ก็คือ Body Length Estimation of Neogene Macrophagous Lamniform Sharks Derived from Associated Fossil Dentitions ซึ่งทั้งหมดจะเห็นว่าเราแทบจะไม่รู้ขนาดที่แท้จริงของมันเลย ในส่วนของรูปร่างนะครับ นักวิทยาศาสตร์สันนิษฐานว่ามันอาจจะมีโครงสร้างคล้ายกับฉลามขาวนะครับ แต่ว่าขากรรไกรอาจจะกว้างกว่า อีกส่วนหนึ่งก็คิดว่ามันอาจจะคล้ายไปทางฉลามวาฬหรือว่าฉลามบาสกิ้ง ส่วนนี้ยังไม่แน่ชัดนะครับ เพราะว่าอย่างที่บอกไปว่าสัตว์ในอันดับแลมนิฟอร์มิสเนี่ยมีหลายสายพันธุ์เนาะ แถมรูปร่างหน้าตามันก็แตกต่างกันด้วย แต่ว่าที่เราเห็นในหนังส่วนใหญ่โดยรวมมันไม่ต่างไปจากฉลามขาวที่ตัวใหญ่มากขึ้นเท่านั้นเอง ในส่วนของเขตที่อยู่อาศัยเนี่ยเราพบฟันของมันกระจายตัวไปทั่วโลกนะครับ แต่ว่าที่น่าสังเกตก็คือส่วนใหญ่พวกมันอาศัยอยู่ในเขต subtropical หรือว่าบริเวณพื้นที่กึ่งเขตร้อนนะครับ อุณหภูมิของน้ำประมาณ หนึ่งถึงยี่สิบสี่ องศา ซึ่งก็ถือว่าค่อนข้างจะเย็น แต่ว่าเม็กจะมีความสามารถในการรักษาอุณหภูมิให้สูงกว่าน้ำโดยรอบโดยใช้ความร้อนจากการเผาผลาญในร่างกาย เม็กอาศัยอยู่ในทะเลหลายรูปแบบนะครับ อาจจะเป็นน้ำตื้นชายฝั่ง เขตน้ำลึกหรือว่าอาจจะเป็นทะเลสาบ โดยที่ตัวเต็มวัยจะอาศัยอยู่ในเขตมหาสมุทรนะครับ เนื่องจากบริเวณนั้นมีอาหารที่เพียงพอต่อการใช้ชีวิตของมัน ฟอสซิลที่พบบอกเราว่าเม็กที่อาศัยอยู่ทางซีกโลกใต้จะมีแนวโน้มที่ตัวใหญ่กว่าทางซีกโลกเหนือนะครับ ส่วนตัวที่อาศัยอยู่ในมหาสมุทรแปซิฟิกเองก็จะตัวใหญ่กว่าพวกที่อาศัยอยู่ในมหาสมุทรแอตแลนติกด้วย location ที่เราพบฟอสซิลเราสามารถหาดูได้จากวิกิพีเดียนะครับ ด้วยขนาดของตัวและกรามที่ใหญ่ขนาดนี้แน่นอนว่าเม็กเป็นสุดยอดนักล่าแน่นอนนะครับ เพียงแต่ว่านักวิทยาศาสตร์สงสัยว่าจริงๆแล้วมันจะอยู่ในจุดไหนของห่วงโซ่อาหาร มีความเป็นไปได้ไหมที่มันจะมีนักล่าที่อยู่เหนือมันขึ้นไป การทดลองนี้ศึกษาเรื่องของไอโซโทปของธาตุสังกะสีจากฉลามและกระเบนนะครับ ทั้งที่มีชีวิตอยู่และสูญพันธุ์ไปแล้ว ข้อมูลบอกเราว่าเม็กจะอยู่ในจุดที่สูงกว่าฉลามขาวในห่วงโซ่อาหาร แต่บางครั้งมันก็กลายเป็นเหยื่อได้เหมือนกัน ตามความเข้าใจของผมนะครับ คือถ้าไม่นับมนุษย์เนี่ย ศัตรูของฉลามขาวน่าจะเป็นกลุ่มของวาฬเพชฌฆาตที่พร้อมจะล่าพวกมันอยู่ตลอดเวลา เม็กเองก็ไม่ต่างกันนะครับ จากหลักฐานของฟอสซิลพบว่าพวกมันก็เป็นเหยื่อของสัตว์ตัวอื่นเช่นกันนะครับ โดยที่สัตว์นักล่าที่กินเม็กเป็นอาหารส่วนใหญ่เป็นพวกเซตาเชียนโบราณอย่างกลุ่มสควอโลดอนทิดหรือว่าอาจจะเป็นพวกวาฬสเปิร์ม อาหารของมันสันนิษฐานว่ารูปแบบของอาหารจะแตกต่างไปตามอายุของมันนะครับ โดยที่วัยเด็กอาจจะกินปลาหรือว่าสัตว์ที่มีขนาดเล็กกว่า เมื่อโตขึ้นแล้วอาหารของมันจะเปลี่ยนไปเป็นสัตว์ที่มีขนาดใหญ่ขึ้น เราสันนิษฐานกันว่ามันอาศัยอยู่ในเขตที่น้ำค่อนข้างจะเย็นนะครับ แต่ว่าด้วยความที่พวกมันมีความสามารถในการปรับระดับอุณหภูมิในร่างกายให้สูงกว่าน้ำทำให้พวกมันมีชีวิตอยู่ได้ อาหารของมันไม่น่าจะต่างไปจากฉลามขาวในปัจจุบันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นปลาด้วยกันเองหรือว่าสัตว์ขนาดเล็กไปจนถึงวาฬที่มีขนาดใหญ่ การสูญพันธุ์ของมันอาจจะเกิดจากอากาศที่เย็นลง หรือว่าจะเป็นการเริ่มต้นของยุคน้ำแข็งนะครับ ที่ทำให้ทะเลที่มันอาศัยอยู่มีอุณหภูมิต่ำมากจนมันไม่สามารถจะอยู่ได้ หรือว่าจริงๆแล้วอาจจะเป็นเรื่องของอาหารที่ลดลงหลังจากการเปลี่ยนแปลงของอากาศโลกในตอนนั้นนะครับ ซึ่งสาเหตุพวกนี้ทำให้เมกหายไปจากโลกนี้เมื่อประมาณ สามล้านปีก่อน ถึงตรงนี้ก็หวังว่าทุกคนจะเห็นภาพของเมกมากขึ้นนะครับ ซึ่งในอนาคตข้างหน้าเนี่ยเมกอาจจะไม่ได้มีรูปร่างอย่างที่เราเข้าใจกันตอนนี้ก็ได้ ซึ่งก็คงต้องรอหลักฐานเพิ่มเติมจากกระดูกนะครับ ขอบคุณทุกคนที่รับชมมาจนถึงตอนนี้ด้วยนะครับ ข้อมูลตรงไหนที่มันตกหล่นหรือว่าผิดไปจากข้อเท็จจริง ผมจะต้องขอโทษเอาไว้ตรงนี้แล้วกัน ขอตัวไปก่อนแล้วกันนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ